กราบสวัสดีครับผมมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะฮะ วิดีโออาจจะค่อนข้างแตกนิดนึงครับ เพราะว่า ใช้ โทรศัพท์เครื่องเก่าอัดในจังหวะที่ โทรศัพท์ใหม่แบตหมดนะครับ ก็อันนี้เป็นกิจอะไรครับเป็นกิจสัตว์ขี่นะย้อนย้อนหลังกันเล็กน้อย นะครับ กิจเลเวลเนี่ยผมได้อันดับสี่นะครับซึ่ง ยอมจำนนแต่โดยดีครับ เพราะว่า มีอีกสามท่านนะที่ได้ ของชมพูไปในจังหวะสุดท้ายนะ ก็ทำให้ ได้เราได้เรียนรู้ว่า นะครับมหาเทพยังมีอีกในยุทธจักรนี้นะครับเราไม่ได้เก่งที่สุดนะ ก็ผมพลาดไปแล้วครับของชมชิ้นแรกที่เป็นไหลนะ วันนี้ มาแข่งของชมชิ้นที่สองครับที่เป็นกิจ สัตว์ขี่นะครับเราก็ ตีบอสสัตว์ขี่ซึ่งมันจะตีฟรีได้สามครั้งนะครับครั้งหนึ่งก็ ตกอยู่ประมาณสิบแปดชิ้นนะเพราะว่าพลังผมน้อย นะครับยิ่งเรา damage เยอะ การตีบอสและน้ำยาจะ drop ก็ยิ่งเยอะตามนะครับ อันนี้ก็ ถ้าตีครบสิบตัวเนี่ยมันจะกดข้ามได้เนาะผมก็ตีไปเรื่อยๆครับ ตีไปเรื่อยๆเนาะจังหวะนี้ อ่ะฟรีอีกหนึ่งครั้งครับตีไป ตีก็รอบละหนึ่งนาทีเนาะผมก็กอวิดีโอ กันไปนะครับเพราะเดี๋ยววิดีโอจะยาวเกินไป นะครับภาพค่อนข้างแตกครับเพราะว่าใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเก่า ตั้งแต่คลิปแรกๆของช่องเลยนะครับ ก็ผมได้มาสามสิบหกเมตรนะ ตอนนี้ ตีไปครับ จังหวะนี้ครับตีไปก่อน ตีครบสิบครั้งเราจะกดข้ามฉากได้นะครับผมตีตอนสี่ทุ่มสี่นาที กิจจะหมดเวลา สองทุ่มห้าสิบนะครับ ตีไปครับ ก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งนะที่ผมบอกว่าการเล่นกิจพูดกิจสัตว์คีเนี่ย เติมหลักพันกำไรหลักแสนเนาะ เกือบเกือบแสน เพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เราเสียสามสิบตำลึงรอบแรกเนี่ย มันจะได้ตกสิบแปดชิ้น เนาะปกติสามสิบตำลึงเนี่ย ไปซื้อข้างนอกเนี่ยก็ได้แค่สามเม็ด แต่นี่สามสิบซื้อได้สิบแปด แต่อย่างที่เพื่อนบอกในคอมเมนต์เลยครับ ยิ่งตีขึ้นไปเรื่อยๆจำนวนครั้งก็ยิ่งแพงขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวมาดูครับพวกผม ตีไปกี่รอบ เนาะ แต่เสียดายครับผม damage น้อยนะถ้าถ้า damage ผมเยอะกว่านี้ ก็จะได้คุ้มกว่านี้ ในการที่ตกเนาะ ก็จะสังเกตว่าวันนี้มีกิจแมวเนาะมีกิจสีสันคริสต์มาสมีกิจ อี พี คูณสอง วัสดุสองเท่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ บ่อรางวัลโชคดีอะไรต่างๆ ก็ในแชทโลกก็จะคุยกันเรื่อยๆนะในช่วงแรกๆก็จะ คุยกันไปเรื่อยครับ อ่ะตีไปเรื่อยครับตีไป ดูเขาคุยกันนะฮะ เราไม่สนครับมุ่งเตีตีบอสไป ผมห้าสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ดแล้วตอนนี้ อืมเสียดายครับที่ damage น้อยนะครับก็ขอย้ำถ้าใครที่ damage เยอะ ยิ่งตีตรงนี้ก็ยิ่งได้ของเยอะนะครับ ครั้งละสามสิบตำลึงไปเรื่อยๆมันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆครับตำลึง แต่ถูกกว่าซื้อโดยตรงแน่นอนครับ มาครับ กดท้าทายรวดเร็วแล้วหนึ่งครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ห้า ยี่สิบหก เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสิบสองครั้งครับ กับผีแพนด้าครับ ขายทิ้งครับ มีหกพันตำลึงผูก หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย กับอีกหกร้อย หิน